กลับมาสนทนากับท่านคณบดีคณะรัฐศาสตร์ ท่านรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยกันต่อในช่วงสุดท้ายของถอดสลักข่าวนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมตั้งคำถามทิ้งเอาไว้นะครับว่าเราคงทำอะไรทีเดียวให้บรรลุเป้าหมายที่เราต้องการคงไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าน่าจะทำได้เป็นขั้นๆไปอย่างขั้น
ครับ
ต้นๆเนี่ยเราพอจะทำอะไรได้บ้างในช่วงสถานการณ์ขณะนี้ครับ
ครับผมคิดว่าณวันนี้เนี่ยข้อเสนอทั้งหลายของแต่ละกลุ่มในสังคมเนี่ยมันจะต้องถูกหยิบยกเข้ามาสู่เวทีของการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเวทีในการมีส่วนร่วมเหล่านี้มีได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชาพิจารณ์การจัดเวทีสาธารณะนะหรือแม้กระทั่งการปฏิรูปการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม
การปฏิรูปการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเวทีที่สำคัญและเป็นเวทีที่ดีที่สุดนะเพราะการปฏิรูปการเมืองในครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องทำให้เป็นการปฏิรูปของสังคมจริงๆ
ครับ
โจทย์จะไม่ต้องเกิดขึ้นจากรัฐบาลไม่ต้องเกิดขึ้นจากรัฐสภาหรือแม้กระทั่งสสรนะแต่โจทย์จะต้องเป็นโจทย์ที่เกิดขึ้นจากสังคมเป็นตัวตั้งไม่ใช่เอาอำนาจรัฐเป็นตัวตั้ง
อืม
คราวนี้เราจะเอาสังคมเป็นตัวตั้งได้อย่างไรก็ต้องย้อนกลับไปดูในแง่ของที่มาของคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญก็คือของสสรนั่นเอง
ครับ อืม
นะดังนั้นกระบวนการการคัดสรรสสรตรงนี้ต้องตอบโจทย์ได้ว่ามีการยึดโยงกับสังคมหรือพี่น้องประชาชนอย่างไร
อืม
นะเพราะสสรจะต้องมีหน้าที่ในการที่จะลงไปเก็บความเห็นจากพี่น้องประชาชนเข้ามาสู่สภาร่างและในทางกลับกันต้องสื่อสารข้อมูลข่าวสารจากสภาร่างไปให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบดังนั้นถ้ากระบวนการสสรตรงนี้เนี่ยสามารถชี้ให้เห็นได้ว่ามีที่มาจากพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นการผ่านการเลือกตั้งการคัดสรรผู้เชี่ยวชาญที่มีการใช้กระบวนการของสังคมให้เข้าไปมีส่วนร่วมนะหรือการเปิดกว้างสำหรับทุกๆคนแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเวทีในการจัดทำรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเป็นเวทีสำคัญในการลดความขัดแย้งลงไปได้มากพอสมควรนะดังนั้นรัฐธรรมนูญในการที่เราจะร่างครั้งนี้เนี่ยนะครับไม่ควรไปตั้งที่เป้าหมายก็คือตัวบทบัญญัติเพียงตัวอักษรในกระดาษ
ครับ อืม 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 ครับ
ไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากกว่านั้นแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือกระบวนการในการร่างต้องทำให้เกิดความเป็นสาธารณะให้มากที่สุด
อ๋อ ทำยังไงให้เกิดการเคลื่อนไหวในหมู่ประชาชนใช่ไหมฮะ
ให้เกิดการเคลื่อนไหวและให้เกิดการมีส่วนร่วมแต่คราวนี้ในแง่ของการมีส่วนร่วมเนี่ยครับสังคมไทยเราทุกวันนี้มีปัญหาอยู่2อย่างในเรื่องของการมีส่วนร่วมอันแรกก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วมที่ไม่สร้างสรรค์
อืมอืม อืม
นะครับการมีส่วนร่วมที่ไม่สร้างสรรค์นั้นเราก็เห็นได้โดยทั่วไปว่าก็จะเป็นการพยายามใช้อำนาจของมวลชน
อืม
เข้าไปกดดันการตัดสินใจของรัฐในการกำหนดนโยบายและถ้าเราไม่มีกลไกในการจัดการเรื่องนั้นทุกครั้งที่มีการใช้อำนาจรัฐมวลชนเองก็จะได้รับชัยชนะเสมอ
ครับ อืม อืมอืม
และอำนาจรัฐต้องยอมตามเสมอเพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดความเดือดร้อน
ครับ
ขึ้นกับสังคมในภาพรวมปรากฏการณ์อย่างนี้เนี่ยผมเรียกว่าปรากฏการณ์มวลชนาธิปไตย
อืม
คือมวลชนพยายามที่จะเข้าแทรกตัวในอำนาจรัฐ
อืม
ซึ่งในอดีตนั้นคนที่พยายามแทรกตัวอำนาจรัฐก็มีเพียงแค่อำนาจทุนเท่านั้นเองแต่ปัจจุบันนี้เป็นอำนาจใหม่
อืม อืม
และปัญหาอีกอันหนึ่งในเรื่องการมีส่วนร่วมของประเทศไทยที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือว่าเราถูกทำให้เชื่อว่ามีส่วนร่วม
อื
ที่บ่อยครั้งผ่านมาอำนาจรัฐมักจะบอกว่าการมีส่วนร่วมในประเทศไทยนั้นเราเปิดโอกาสเสมอเรามีการประชาพิจารณ์มีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าโดยการรับฟังความคิดเห็นในการจัดทำโครงการต่างๆมีกลไกพร้อมแต่ท้ายที่สุดกระบวนการเหล่านั้นมันเป็นเพียงแค่เรื่องของการจัดฉากหรือเป็นการมีส่วนร่วมในเชิงสัญลักษณ์ประชาชนก็ถูกทำให้เชื่อว่ามีส่วนร่วมแต่คนมีอำนาจตัดสินใจนั้นมีอยู่เพียงแค่2คน3คนเท่านั้นเองนะแต่ถ้าเราจะขยายการมีส่วนร่วมให้เป็นการมีส่วนร่วมจริงๆและหัวใจหลักของการมีส่วนร่วมก็คืออำนาจตัดสินใจนี้ให้ไปอยู่ที่ประชาชน
มีกลไกพร้อม ครับ ครับ
ผมเชื่อว่ากระบวนการในการที่เราจะมีเวทีสาธารณะเพื่อลดความขัดแย้งอย่างเช่นกระบวนการประชาพิจารณ์กระบวนการในการจัดเวทีสาธารณะสำหรับการร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้จะเป็นเวทีหนึ่งที่มีความสำคัญมากเลยครับ
ครับ ฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากแนวคิดนี้ไปให้กับทางกรรมาธิการที่กำลังแปรยติกันอยู่
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วจะต้องเข้าวาระ 2-3 เห็นว่าปลายเดือน
ครับ
น่าจะประมาณสักกลางๆเดือน
ครับ
เมษายนนะฮะ
ครับ
ครับก็ดูนอกจากอาจารย์เสนอแล้วก็ยังมีหลายฝ่ายพยายามจะเสนอเข้าไปนะฮะ
ครับใช่ครับ
ครับฮะอะไรบ้างที่เราไม่ควรทำ
สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือกิจกรรมต่างๆที่จะนำไปสู่ความไม่ไว้วางใจนะครับอย่างเช่นกิจกรรมที่จะเอาชนะค้าคานในทางการเมืองกัน
การค้นหาความจริง
การค้นหาความจริงเป็นกิจกรรมที่ทำได้แต่การค้นหาความจริงนั้นจะต้องปราศจากอคติไม่ใช่การค้นหาความจริงที่เกิดขึ้นโดยอำนาจรัฐเป็นคนตั้งคนของตัวเองลงไป
ครับ ครับ
หรือคนที่อยู่นอกอำนาจรัฐในเวลานี้เป็นคนที่ตั้งข้อสังเกตต่อการค้นหาความจริง
อย่างท่านพลตรีสนั่นก็พยายามจะคาดคั้นถามท่านพลเอกสนธิ
ครับ ครับ
นะฮะว่าเหตุผลการทำรัฐประหาร 19 กันยาคืออะไรนี้เป็นต้นนะฮะ
ครับ ครับ
เห็นคนตอบก็ดูจะตอบแล้วป่วนกันไปหมดเลยนะฮะ
ครับตรงนี้เนี่ยครับก็เป็นกระบวนการหนึ่งฮะเพราะเราไม่เคยเปิดโอกาสให้สังคมได้รับรู้ในเรื่องข้อมูลข่าวสารอย่างแท้จริงสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เป็นกระบวนการในการสร้างมายคติสร้างข้อมูลข่าวสารหรือจัดวาระข้อมูลข่าวสารในสิ่งที่ต้องการให้สังคมรู้
ครับ
นะดังนั้นเมื่อมีคำถามบางคำถามที่เกิดขึ้นนะและคนตอบไม่อยากจะตอบนะฮะอย่างเช่นกรณีที่พลตรีสนั่นถามพลเอกสนธิเนี่ยนะครับก็สะท้อนเนี่ยได้อย่างชัดเจนว่าท้ายที่สุดนั้นประชาชนเรามีความเข้าใจในทางการเมืองและรู้ความจริงในทางการเมืองมากน้อยแค่ไหนนะแต่ถ้าเราทำให้ประชาชนเข้าใจและรู้ความจริงในทางการเมืองอย่างโปร่งใสอย่างตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน
ครับ
ผมเชื่อว่าความขัดแย้งมันก็จะมีโอกาสที่จะลดลงได้
ฮะ อาจารย์ยุทธพรมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าโอกาสที่บ้านเมืองเราจะสร้างความปรองดองกันได้สำเร็จเนี่ย
ครับ ครับผมคิดว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็อีกประมาณ5ปีนับจากนี้ไป
ครับ
นะครับเพราะกระบวนการในการสร้างความปรองดองนั้นในสังคมหลายๆสังคมที่ผ่านมาเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ชัดว่าไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในระยะเวลาอันใกล้และที่สำคัญบริบททางสังคมการเมืองณวันนี้ยังไม่ใช่สังคมที่เอื้ออำนวยต่อการที่จะเกิดความปรองดองแต่ถามว่าเรามีโอกาสไหมผมคิดว่ายังมีโอกาสอยู่
ครับ ฮะ ฮะ ครับ ฮะฟังอย่างนี้ก็ยังมีกำลังใจ
นะครับเพราะว่า ถ้าทุกคน ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ก็มีโอกาสที่จะไปสู่เป้าหมายได้
ครับ ครับฮะ ฮะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากครับสวัสดีนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ฮะแล้วก็หมดเวลาของรายการถอดสลักข่าวนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ